ลุ้นก่อนช่องเปิดโผว่าใครจะได้เล่นเงากามเทพและเจ้าสาวสลาตัน เตรียมเปิดโผแล้วนะคะทุกคนสำหรับละครดังในอดีตที่หยิบมาทำใหม่ ก็คือเงากามเทพและเจ้าสาวสลาตัน ที่จะผลิตโดยกันตนา หรือไม่ก็ค่ายมุมใหม่ เงากามเทพเป็นละครที่เริ่มออนแอร์ตอนประมาณปลายปี 53 นะคะทุกคน แล้วก็มาจบในช่วงต้นปี 54 เวอร์ชั่นที่แล้วก็นำโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์กับใหม่ดาวิกา ซึ่งเป็นผลงานชิ้นแรกของเธอด้วย เวอร์ชั่นใหม่ใครจะได้เล่น พระเอกในช่องตอนนี้ก็มีไมค์กับมิกที่ดูเหมาะกับบทมากที่สุด ส่วนนางเอกมีตัวเลือกเยอะมาก เจนใหม่ๆของช่องมีเพียบ แต่ถ้าเป็นมิกกับกานต์ก็คงจะดี ส่วนเจ้าสาวสลาตันออนแอร์ตอนปี 57 เวอร์ชั่นที่แล้วเป็นขวัญอุสามณี แล้วก็อ๋อมอรรคพันธ์ เรื่องนี้นางเอกเป็นฝาแฝด เนื้อหาค่อนข้างที่จะครบทุกรส มีทั้งรักโรแมนติก บู๊ก็มี สืบสวนสอบสวนก็มี ส่วนนักแสดงในเวอร์ชันใหม่เรามองว่าควรจะเป็นไมค์กับเปรี้ยว เรามองว่าคู่นี้เหมาะกับบทนี้มากที่สุดแล้ว นี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาตามความเหมาะสมของบทเท่านั้น ถึงเวลาจริงๆจะเป็นใครก็ได้ ก็แล้วแต่ช่องกับค่ายเลย อีกไม่นานทางช่องคงเปิดโผอย่างเป็นทางการให้เราได้ทราบกัน ว่าใครจะเป็นพระนางของทั้งสองเรื่องนี้ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเท่านี้แล้วกันสำหรับโปรเจกต์ใหม่ที่ช่องเตรียมจะสร้าง ก็รอเปิดโผอย่างเดียว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย